สวัสดีกับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ผมจิมมี่ออนเซลขายทุกอย่างที่ขวางหน้านะครับ ตอนนี้ผมก็ยังอยู่ที่อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานี นะตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ตำบลการุงนะฮะอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีนะครับ ผมจะมาขายเนื้อที่เท่าไหร่อะไรยังไง นะฮะมาติดตามรับชมรับฟังกันได้เลยนะฮะ ที่ดินแปลงนี้นะครับ ถือว่าเป็นที่ดินแปลงที่ติดถนนสามสามสามเลยนะฮะจะมีเนื้อที่เท่าไหร่กัน นะครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันนะครับ กับที่ดินแปลงนี้ไปไปดูกันเลยครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ มีเนื้อที่อยู่ด้วยกันอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ไร่สองงานนะครับ ก็ตีกลมๆไปหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ไร่นะครับ ก็อ่าเลขกลมๆดีกว่านะหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ไร่นะครับ ทางติดถนนเนี่ยอยู่ที่ประมาณหกร้อยสามสิบเมตรนะครับ ติดถนนหมายเลขสามสามสามนะครับ เสนอขายในราคา สามแสนแปดหมื่น บาทนะครับ กับที่ดินแปลงนี้นะครับ เดี๋ยวจะหาว่าเฮ้ยมึงขายที่แพงอีกแล้วเหรอนะครับ คืออย่างนี้ครับท่านผู้ชมนะฮะ ที่ดินแปลงนี้นะครับ ติดหมายเลขถนนหมายเลขสามสามสามมีรถผ่านไปผ่านมาตาม ตัวถนนเนี่ยถือว่าค่อนข้างที่จะพลุกพล่านกันเลยทีเดียวนะครับ เหมาะแก่การทำธุรกิจนะครับ เกี่ยวกับที่มันติดถนนนะครับ เกี่ยวกับที่มันติดถนนเนี่ย เหมาะที่สุดนะครับผมเดี๋ยวก็จะถามผมว่าเอาไปทำอะไรอะ ไร่ตั้งสามแสนแปดหมื่นบาทนะฮะเนื้อที่ตั้งร้อยกว่าไร่นะฮะจะทำอะไรหมดนะครับ ก็อยู่ที่ท่านผู้ชมนะครับว่าเออท่านผู้ชมเนี่ยมีความคิดที่อยากจะทำธุรกิจกับพื้นที่ตรงนี้ยังไงนะครับ อยากจะแบ่งขายหรือว่าอยากจะเอามาทำแค่พืชผลทางการเกษตร หรืออยากจะทำธุรกิจเกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะครับ ในพื้นที่ที่รถผ่านไปผ่านมา อันนี้ผมก็แล้วแต่ความคิดของแต่ละบุคคลนะครับ ว่าอยากจะทำธุรกิจอะไรกับพื้นที่ตรงนี้นะครับ หลายคนหลายมุมมองนะครับ สามารถที่จะคอมเมนต์กันได้นะครับว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยมันเหมาะสมแก่การทำอะไรในราคาไร่ละ สามจุดแปด แสนบาทนะครับ ก็คือ สามแสนแปดหมื่น บาทนะครับ กับพื้นที่ตรงนี้นะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับ ตามที่ภาพมุมสูงที่ผมถ่ายท่านผู้ชมได้ดูไปนะครับ จะมี ตัว บ่อน้ำนะครับ บ่อน้ำอยู่ตรง แปลงนะครับณจุดตรงนึงนะครับ ตามภาพมุมสูงนะเดี๋ยวผมขึ้นภาพมุมสูงให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ แล้วก็มีทางเข้านะครับ ทางเข้าเป็นเป็นทางส่วนตัวนะครับ เป็นทางของพื้นที่นะครับ เข้าผ่านตัวแปลงนะครับ ไม่ได้เป็นทางสาธารณะแต่อย่างใดนะครับ ผมก็คือเข้ามายังตัวแปลงได้นะครับ ก็คือเป็นทางส่วนบุคคลนะครับ ทางของพื้นที่นะฮะ แล้วก็พื้นที่ตรงนี้นะครับปลูกอ้อยทั้งหมดเลยนะครับ ผมและเป็นพื้นที่ที่ติดกับถนนนะครับ หมายเลขสามสามสามนะครับ หนองฉางบ้านไร่นะครับ ตามภาพมุมสูงที่ผมถ่ายท่านผู้ชมได้ดูนะครับ พื้นที่นะหน้ากว้างติดถนนเนี่ยอยู่ที่ ห หกร้อยสามสิบ เมตร โดยประมาณนะครับ เอาเอาแน่นอนไม่ได้นะครับ กับผมนะฮะก็คือโดยเฉลี่ยนะครับ เอาคร่าวๆแล้วกันนะครับ หกร้อยสามสิบ เมตรนะฮะกับพื้นที่ตรงนี้นะครับ เอกสารนะครับเป็นโฉนดนะครับ เป็นโฉนดนะฮะที่ติดถนนแบบนี้นะครับ เป็นที่โฉนดนะครับ เอกสารเป็นโฉนดคุดแดงเลยทีเดียวนะครับ กับที่ดินแปลงนี้นะครับ พื้นที่อำเภอบ้านไร่นะฮะลมเย็นพัดเย็นนะก็ขึ้นบินโดรนแทบจะ เอากลับมาไม่รอดนะครับ <laughs> ลมแรงมากเลยครับวันนี้นะฮะตามที่ภาพมุมสูงถ่ายท่านผู้ชมได้ดูนะฮะจะมี ตัวฝนนะฮะเม็ดฝนกำลังจะมานะครับเม็ดฝนกำลังจะมาก็เลยทำให้บินโดรนยากนิดนึงนะครับโอ้โหลมแรงมากนะครับ หากท่านผู้ชมนะครับหากท่านผู้ชมท่านใดสนใจกับที่ดินแปลงนี้นะครับในเนื้อที่หนึ่งร้อยห้าสิบสองไร่นะครับกับที่ดินแปลงนี้นะฮะก็คือติดถนนหมายเลขสามสามสามเลยนะครับ ในราคา สามแสนแปดหมื่น บาทนะครับราคานี้นะครับ ถ้าใครสนใจครับกับที่ดินแปลงนี้ลองคิด ลองคอมเมนต์ดูนะครับว่าที่ดินแปลงนี้ถ้าท่านผู้ชมได้ไปเนี่ย จะทำอะไรกับพื้นที่ตรงนี้ให้มันเกิดประโยชน์มากที่สุดในการที่เราสูญเสียเงินไร่ละ สามจุดแปดแสน บาทแล้วเนี่ย เราจะเอาไปต่อยอดทำอะไรได้นะครับนอกจากที่แบบว่า เอามาทำพืชผลทางการเกษตรนะครับทำการเกษตรนะฮะนอกจากนี้นะฮะนอกจากนี้นะครับแต่คือว่าถ้ามีเงินนะฮะซื้อเก็บไว้ได้นะครับซื้อเก็บไว้ได้เลยนะฮะในอนาคตเนี่ยมันอาจจะราคา พุ่งสูงกว่านี้ก็ได้นะครับใคร อ่ามันมันเอาแน่นอนไม่ได้กับพื้นที่แอร์กับที่ดินนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วที่ดินน่ะมันขึ้นทุกปีอยู่แล้วนะครับ ราคามันขึ้นทุกปีนะฮะอยู่ที่ว่ามันจะขึ้นมากหรือขึ้นน้อยนะครับแต่มันขึ้นทุกปีนะครับเมื่อก่อนไร่ละพันสองพันนะครับตอนนี้นะฮะดูตอนนี้นะครับไร่ละเป็นล้านเป็นแสนเป็นล้านนะครับ ถ้าถามว่าถ้าเอาที่ดินแบบเอามาขายในราคาเมื่อก่อนคุณคิดว่ามันจะหายวับไปกับตาไหมสมมติอาที่ดินแปลงนี้นะฮะ ร้อย ร้อยห้าสิบ สองไร่เนี่ยที่ดินแปลงนี้ติดถนนแบบเนี้ยขายในราคาหลักหมื่นเนี่ยคุณคิดว่ามันหายวับไปกับตาไหม ผมบอกได้ได้เลยแน่นอนว่ามันหายวับไปแน่นอนนะฮะถ้าเขาขายนะฮะถ้าเขาบ้าขายนะฮะ ก็เอาเป็นว่าถ้าท่านผู้ชมสนใจนะครับกับที่ดินแปลงนี้นะฮะสามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ แปด สอง สอง แปด หนึ่ง สาม เจ็ด หรือ add ไลน์นะครับมาขอ location กันได้นะครับที่ดินแปลงนี้นะครับผมผมจะมาปักหมุด location ไว้ให้ท่านผู้ชมนะครับใน ถ้าท่านผู้ชมอยากจะเข้ามาดูแปลงมาชมแปลงหรืออยากจะให้ผมพาท่านผู้ชมเนี่ยมาพาเดินชมกับที่ดินแปลงนี้มาพาทัวร์กับที่ดินแปลงนี้เรามาพูดคุยกันนะครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยในเรื่องของเอกสารสิทธิ์ก็ดีนะครับผม ก็ฝากกันด้วยนะครับกับที่ดินแปลงนี้นะฮะในเนื้อที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ไร่นะฮะติดถนนหมายเลขสามสามสามบ้านไร่หนองฉางแบบนี้นะฮะติดถนนเลยนะครับติดถนนเอ่อหน้ากว้างมากนะฮะในเนื้อที่หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ไร่ในราคาไร่ละ สามแสนแปดหมื่น บาทนะครับถ้าหากสนใจนะครับติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรนะครับตามที่ผมขึ้นให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับหรือ add ไลน์นะตาม คิว อาร์ Code นี้ได้เลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะฝากไว้เพียงเท่านี้นะฮะอย่าลืมนะฮะกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ฝากอีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าผมขายที่ ได้ อำเภอไหนจังหวัดไหนผมก็จะไปทำบุญนะครับถือว่าร่วมทำบุญกับผมด้วยแล้วกันนะครับถ้าใครซื้อนะฮะถ้าใครซื้อกับผมนะครับก็คือร่วมทำบุญบริจาคให้กับโรงพยาบาลเนื่องจากโรงพยาบาลเนี่ยผมเห็นว่ามันขาดแคลนในเรื่องของอุปกรณ์นะครับต่างๆนะฮะก็คือ ไม่ต้องออกเพิ่มนะครับไม่ต้องออกเพิ่มแต่อย่างใดคือมีคนโทรมาบอกถามมาถามผมว่าเฮ้ยถ้าผมซื้อกับคุณเนี่ยผมต้องผมต้องออกเงินเพิ่มไหม ผมก็เลยบอกว่าไม่ต้องออกนะครับผมเอาเงินที่ผมได้เนี่ยสามเปอร์เซ็นต์เนี่ยที่ผมได้เนี่ยนะหัก ส่วนหนึ่งนะครับไปบริจาคให้ก็คือจะ นำชื่อของคนซื้อและผู้ขายเนี่ยไปบริจาคให้แค่ขอชื่อแค่นี้ถ้าไม่ประสงค์ที่จะลงนามก็ไม่เป็นไรนะครับก็ไม่ว่ากันแต่ถ้าอยากจะร่วมบริจาคเพิ่มเติมก็ได้นะครับผมก็ไม่ว่าเหมือนกันนะครับแต่เขาก็โทรถามจะผมถ้าผมซื้อกับคุณจิมเนี่ย ผมจะร่วมบริจาคเพิ่มเติมได้ไหมอะไรทำนองนี้ก็มีโทรมาสอบถามแบบนี้เหมือนกันนะครับก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะที่สนใจในเรื่องที่ดินของผมแล้วก็สินค้าอื่นๆของผมนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะฮะฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ